ไปที่ภาษาไทยเลยค่ะ คาบนี้เรียนไทยก่อนนะ แล้วก็ต่อด้วยคณิตนะคะครั้งที่แล้วครูสั่งงานไปใช่ไหม มัน20คะแนนใช่ไหมคะ ข้อที่7ข้อที่7เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกคุณค่าของบทละครนอกเรื่องสังทองนะคะ ตอนกำเนิดภาษา ตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ พร้อมยกตัวอย่างคำประพันธ์นะคะ มีทั้งหมด4ข้อ20คะแนนคุณค่าด้านอารมณ์เอามาขึ้นมาดูค่ะ เอางานขึ้นมาชูให้ครูดูหน่อยค่ะ จะเช็คค่ะ ดูซิ
99ครับ100
หน้าที่99ลูกหน้าที่99มา
กี่หน้าครู
99ถึง100ไง
อ๋อหนูทำ ไปแล้ว
โอเค เอาขึ้นมาดู เอาขึ้นมาดู เอาขึ้นมาเช็คเลย ใครไม่ทำ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเช็คเลยค่ะ
ทำแล้วครับ
เร็วเลย เอาขึ้นมาเลย ปิดกล้องทำไมเนี่ย มีผู้นมพิง พิชชาพิมพ์ แล้วก็ใครเนี่ย เอิง เอิญเหรอ มา เปิดเลยลูก เอิญ
สวยพี่ตัง
โอเคค่ะ มาดู นักเรียนตอบครูนะครูถามทีละคนเลยนะคะ ถามทีละคนเลยดูซิ ผิดถูก เดี๋ยวมาดูกันเนาะคุณค่าด้านอารมณ์ข้อที่ 7.1 ค่ะ บทประพันธ์นะคะ เห็นได้จากคำประพันธ์จุดๆๆเนาะคุณค่าด้านอารมณ์ มันด้านอารมณ์แบบไหนใครรู้บ้าง ถามเปิดประเด็นคนแรกเลย ถาม เอิญเอยค่ะ หนูเปิดไมค์มาพอดีเลย เอิญเอยคุณค่าด้านอารมณ์ อารมณ์แบบไหนคะ ข้อ1
อารมณ์การน่าสงสาร
น่าสงสารนะคะ เศร้าใจสง อย่างเช่นบทประพันธ์อะไรคะ บทประพันธ์อะไรเอ่ย ที่หนูหามาได้ ที่มันแสดงถึงความสงสารเศร้าใจอะค่ะ บทประพันธ์อะไรเอ่ย
อืม
บทประพันธ์อะไรเอ่ย
ด้านอารมณ์เศร้า
อารมณ์เศร้าหรือสงสาร
เศร้า
บทประพันธ์ไหนที่เราอ่านไปเนี่ย ไอ้บทกลที่อ่านเรื่องสังทองมาทั้งหมด บทไหนที่มันเศร้า
บท
ตอนนางจันเทวีทุบหอยสัง
ทุบหอยสังข์แล้วพัส
อ่านว่าอะไรละอ่านให้ครูฟังหน่อยสิอ่านเลย
สวมสอดกอดบาทพระมารดา ซบเกศาพลางร้องไห้ แม่ต่อยสังข์แตกแหลกไป ร่ำไรเสียดายไม่วายคิด
ได้ค่ะ บทกำลังเศร้าโศกเสียใจเลย นึกถึงความเสียใจเลยว่าแม่ต่อยสังข์แตกใช่ไหมคะ ลูกเสียใจเลยนะคะ บทประพันธ์นั้นได้ ใครได้บทประพันธ์แบบเพื่อนมาบ้างคะ
หนู
ใครได้บทอื่น ใครได้บทอะไร มาวินได้บทอะไร
ไซเคิล
ครูหนูไม่รู้คุณหนูได้บทแบบอะไร บทแบบ ยาเสพติดนะครู
แย่ว่ะนี่มันเกินไป
ยาเสพติด
ไม่ ไม่
มาวินเขาให้ดูจากเรื่องสังทองหนูไปเอามาจากไหน
หนูดูผิดหน้าเหรอ
โอเค ผิดแก้ค่ะ ลบออกแก้ใหม่
อยู่แล้ว
คือยังเสร็จ
มาดูอีกบทหนึ่งที่ครูได้ นักเรียนมาดู บทนี้ก็เป็น
โชว์ล่าง
บทโศกเศร้าฟังนะคะ
เม็ดเลยเดี๋ยว
ว่าพลางยกเอาลูกน้อย
เอา ไว้
น้ำเนตรหยดย้อยจากฝอยฝน
ไม่หวัง
ย้อยดัง
ร้องทูลพระองค์ทรงสกล
ฝน
น้องคนมีกรรมจะขอลา
น้อง คุณมีกรรมจะขอลา
ดูรูปจำร่างเสียยังแล้ว พระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้า
พันยา
จะไม่คืนคง
พันยา
จะไม่คืนคงยังสงกา
อืม
มิได้ร้องฝากใส่ไปนะคะ
ค่ะพี่
บทนี้นะคะ บทนี้เป็นหนึ่งบทที่แสดงถึงความโศกเศร้านะคะ เศร้าใจน่าสงสาร สงสารยังไง บทนี้ น่าสงสารยังไงคะ น่าสงสารยังไงคะ บทนี้ คุณค่าด้านอารมณ์เศร้ามากเลย บทนี้เศร้านะ ว่าพางยกเอาลูกน้อยคืออะไรคะ คืออะไร น้ำเนตรหยดย้อยดั่งฝอยฝนเนี่ย คืออะไร เกิดอะไรขึ้น
เออ
เกิดอะไรขึ้นคะ เศร้านะ บทนี้เศร้า เพราะอะไร พระนางจันเทวี
เพราะว่า
ใช่ไหม กำลังอุ้มลูกน้อยใช่ไหมคะ ทั้งพูด่
ใช
ก็พูดแก้ตัวเนี่ยว่าอะไรอย่างเงี้ย พูดลำพึงลำพันว่ากำลังจะโดนไล่ใช่ไหม ลำพึงลำพันว่า พระเจ้าอะไรอะท้าวยศวิมลเนี่ยไม่มาแลเลยใช่ไหมคะบ่นน้อยใจตัวเองว่าพร้อมอุ้มลูกแถมยังน้ำเนตรหยดย้อยก็คือน้ำอะไรคะน้ำตาใช่ไหม น้ำตาไหลร้องไห้ค่ะร้องไห้ว่าร้องทูลพระองค์ทรงสกลเนี่ย
ขอให้เรื่อง
พระองค์ก็คือท้าวยศวิมลเนี่ยไม่ฟังเลยน้องคนนี้มีกรรม
เอาวินมันไป ชอบคิด สารยาเสพติดอะ
ก็คือว่า เกิดมาเนี่ยคุยกับบอกกับท้าวยศวิมลว่าน้องเนี่ยลำพึงลำพันกับตัวเองว่าน้องเนี่ยมีกรรมก็คือนางจันเทวีเนี่ยมีกรรมครั้งนี้จะต้องขอลาแล้วนะคะอุ้มลูกทั้งน้ำตาแล้วก็ลำพึงลำพันถึงผัวไม่ง่ายแหละเนาะ ดูรูปจำร่างเสียยังแล้วนะคะพระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้าแล้วก็จะไม่กลับมาด้วยนะคะ จะไม่ได้กลับมารับใช้ฝ่าบาทอีกแล้วนะคะ
ด้วย อะไรนะ
เป็นบทที่ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้นั่นเอง นะคะอ่ะใครที่ได้อารมณ์ด้านเศร้าใจหรือสงสารเป็นบทอื่นมีอีกไหมคะ มีอีกไหม อ่ะจดลงไปแล้วแก้ไขให้เรียบร้อยเลยค่ะเบนเทนเธอได้บทอะไรคะ เอาขึ้นมาเช็คนะถ้าไม่ตรวจตามเธอผิดเปิดเรียนมาเธอโดนคัดนะคะบอกเลยตอนให้ทำเฉลยไม่ทำเนี่ยชอบมาคัดทีหลังใช่ไหม ถ้าอ่านไปแล้วบทมันเป็นโศกเศร้าเสียใจเงี้ยให้นะคะมันเป็นบทโศกเศร้าครูถึงบอกให้เธออ่านให้ครู
ครับ
เดี๋ยวครูจะลองดูให้ว่ามันเป็นบทโศกเศร้าจริงไหม
ครับ
นะคะ
ที่
ว่าไงว่า
เปิดมา เปิดหน้าไหนครับ
อะไรนะ
หน้า99กับ100
ครูสั่งการบ้านไปอ่ะเคลียร์เลยค่ะเร็วๆเลยค่ะ20คะแนนเนี่ย
หนูทำเสร็จแล้ว
บทนี้ผ่านนะ
ค่ะ
ต่อไปไปดูคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรมค่ะบทไหนที่มันทำให้เห็นว่ามีคุณค่าด้านสังคมวัฒนธรรมคะ บทไหนเอ่ย
มันตกปลาเยอะจังเนี่ย
ช่วย
เมื่อกี้มันยัง
กันตอบหน่อยเร็วบทไหนคะ
เออ
โบสถ์ ม่วง แดง น้ำเงินเขียว เหลือง แปด
อ่ะให้ไวเลยเร็ว
พี่ต้น
ครูตรวจหรือยัง
ตั้งบนฟ้าได้ไหม
ตรวจหรือยังคะ
เอาจะคว้าง มาเบาๆ
อ่ะตรวจหรือยังเร็ว
เรียนอยู่
ทำ เอ้าทำหน้านี้ได้เหรอทำดิ
ต่อไปค่ะหน้านี้ค่ะ
ทำไมก็ เอาอะ ทำไมทำ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใครเป็นไอ้ต้น ใช่มันคือ
ตังอย่าเหยียบตีนพี่
นั่นไง
อ่ะ
เขียวชื่อตา ตีน
นักเรียนมาดูค่ะ
ไปเลยอย่ามานั่งใกล้พี่จะเรียนไป
อ๋อ สังคมและวัฒนธรรมค่ะนักเรียน บทไหนคะ เห็นได้จากอะไรคะเห็นได้จากอะไรตอบอะไรมาอันนี้ตอบอะไร
ความกตัญญู ความกตัญญูไหม ใช่
อ่ะเร็ว ตอบได้ไหมเนี่ยตอบได้ไหมเนี่ย
ลองบอกว่า กตัญญู
ตอบได้ไหมคะ อ่ะมาดูงั้นอ่ะ ตรวจตามเลยนะ ข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่สองค่ะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยใช้เรือเป็นพาหนะนะคะใช้ยังไงในการเดินทางก็คือว่าตอนไหนคะ ตอนไหนที่มันแสดงถึงการใช้เรือเป็นพาหนะตอนไหนลูก
อ้าว
ตอน
รัตนโกสินทร์
ไม่ใช่ตอนไหนของบทละครเรื่องนี้คะตอนไหนของบทประพันธ์เรื่องนี้ที่มันบอกว่าเขาใช้เรือในการดำเนินเดินทาง ตอนไหน
ตอนที่ อะไรวะจำไม่ได้ว่า
ตอนที่นางจันเทวีถูกอะไรคะ
อะไรอะ
ถูกอะไร
ผูกขับ
ใช่ถูกขับไล่ใช่ไหมถูกพาไปปล่อยในป่าใช่ไหมเขาใช้อะไรใช้เรือในการพายใช่ไหม
เรือ
เออมันแสดงให้เห็นว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางดังบทประพันธ์นี้ค่ะว่าพางเชิญนางลงนาวาเห็นไหมเชิญนางลงนาวาก็คือลงน้ำ มิช้าบ่ายบากจากสถานนะคะ ทาง15วันกันดารทาง15วันเลยนะ
ครู
พายเรือเนี่ย 15
สอนผิดหมดเลย
คนบ้านไกลที่ไม่มีคนนะคะอ้าวแก้เลยเขียนด้วยปากกาสีแดงลงไปด้านล่างเลยค่ะเธอเอาบทไหนมาเติ้ล
<laughs>
เอาบทอะไร
ครูผมใช้ลิปฟิบลบไปแล้วอ่ะ
เอาบทอะไรมา ถ้าลบแล้วลบให้เอี่ยมนะมันมอสแล้วก็เขียนใหม่
ครับ
เอาบทอะไรมาไตเติ้ลบอกครูมาติไม่ต้องกลัวผิดตอบมาเลยหนูเข้าใจไงเอามาครูจะฟัง
คนสั่งของครูแบบ หอยสังมีความกตัญญูอะไรประมาณเนี้ยครู
อันนี้
แม่หนูสอนผิดหมดเลย
ด้านสังคมเหรอด้านสังคมและวัฒนธรรม ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับการไหว้ก็ได้ลูกการมีความกตัญญูเหรอ
ใช่ หนูเขียนว่าหอยสังรู้จักช่วยเหลือแม่ ทำกับข้าวไว้รอท่าแม่ที่กลับมาจากป่า
อันนี้มันยังไม่ใช่ด้านสังคมกับวัฒนธรรมเนาะอันนั้นมันเป็น เหมือนเป็น ด้านคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไหม ไม่เป็นไรแก้ใหม่แก้ใหม่ค่ะเอาแก้เลยเขียนอันที่ถูกลงไปเลยค่ะด้วยปากกาสีแดงเลย ต่อไป 7.3 เนี่ยมันจะยาวหน่อยั
คร บ
นะคะ 7.3 ยาวมากคืออ่านไม่ออกหรอกนะ เห็นไหม คุณค่าด้านปัญญาจากบทละครเนี้ยบทไหนที่ทำให้เห็นว่ามันมีคุณค่าด้านปัญญาบ้าง
ไม่เห็น
คุณค่าด้านปัญญาบทไหนคะที่มันทำให้เห็นว่ามันควรจะมีคุณค่าด้านปัญญาคือปัญญาเนี่ยชาวปัญญาเราเนี่ยปัญญาอันชาญฉลาดของเราเนี่ย บทไหนคะ เขาให้นึกถึงการฟังนะลูกไอ้คุณค่า 7.3 เนี่ยคือการฟัง การฟังสิ่งใดนะคะสิ่งใดให้รอบคอบ ใช่ไหมเพราะว่าท้าวยศวิมลรอบคอบไหมคะรอบคอบไหม
ไม่
ไม่
เพราะไปเชื่อคำโกหกใช่ไหมคะคำหลอกลวงของมเหสีอีกฝั่งหนึ่ง ทั้งที่อะไรคะไม่ได้ดูแลลูกใช่ไหมปล่อยให้ลูกกับเมียไประกำลำบากตัวเองเป็นคนฟังไม่รอบคอบนะคะฟังไม่รอบคอบแล้วก็ตัดสินนะคะตัดสิน เพียงจากคำพูดของโหรเชื่อเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับโหราศาสตร์มากกว่า ความเป็นจริงตรงหน้าเนาะก็คือเขาบอกว่าคุณค่าด้านปัญญาคือให้รู้จักการฟังสิ่งใดให้รอบคอบนะคะให้มีเหตุผลนะคะ มีเหตุผล
ไม่เล่นกับทางละ
นี่นะมีเหตุผลก่อนไม่ใช้อารมณ์ตัดสินค่ะมีเหตุผลแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน
ใหม่
ไม่ใช้อารมณ์
ไม่
ครูย่อให้แค่นี้พออ่ะ แค่นี้พอ คุณค่าด้านปัญญานะคะการฟังสิ่งใดให้รอบคอบมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ตัดสินจากบทความไหน จากบทไหนก็คือจากบทนี้เห็นจากบทนี้ค่ะ ไม่เยี่ยมม่านทองดูน้องเลยก็คือท้าวโยซิมนเนี่ยไม่เคย
ไม่
ก้าวกายตั้งแต่คลอดเนี่ยค่ะรู้ว่าคลอดออกมาเป็นหอยสังก็ไม่เคยเข้ามาเยี่ยมเลยนะคะทำเฉยเสียไม่ได้นำพานิ่งได้ให้เขามาสั่งเสียตัดเมียเสียได้ไม่ดูหน้าก็คือฟังความว่าออกลูกเป็นหอยสังแล้วก็ตัดสินให้คนอื่นมาบอกว่าให้ไล่นางออกไป ฟังแต่คนอื่นไม่ฟังเมียอันนี้คือเป็นการนะคะเป็นการบอกว่าเป็นคุณค่าด้านปัญญาคือต้องมีปัญญาในการฟัง รู้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ตัดสินนั่นเองนะคะ 7.3 ถูกไหม
ไป
ไม่ถูก
ผิด
ผิดเอาหนูแก้ลงไป ต่อไปคุณค่าด้านวรรณศิลป์
หนูกำลังย้อนหลัง
ครับ
หนูลูกด้านวรรณศิลป์ตอบครูซิวรรณศิลป์วรรณกรรมมาลูกวรรณศิลป์ก็คือ
แบบ
วรรณศิลป์เป็นยังไงของบทกลอนนี้บทกลอนนี้เป็นยังไงคะ
นี้
หา
เหมือนได้หรอ
บทกลอนนี้มีลักษณะบทกลอนเป็นยังไงคะด้านวรรณศิลป์ บทมันเป็นยังไงครูเคยเปิดสไลด์ให้ดูแล้วคุณค่าด้านวรรณศิลป์คุณค่าด้านปัญญาคุณค่าด้านสังคมครูเคยเปิดสไลด์ใน PowerPoint ให้ดูแล้ว คุณค่าแต่ละด้าน แล้วบทไหนด้วยเปิดให้ดูแล้วด้วย
ลืมเอาออกเขาจะว่าหรือเปล่า
จำได้ไหมเนี่ย
ไทยเรา ไม่ขอ
อ่ะเร็ว จดเสร็จยังเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบงั้นอ่ะ บทประพันธ์นี้มีคุณค่าด้านวรรณศิลป์ยังไง วรรณศิลป์คือลักษณะของบทกลอนนี้อะค่ะบทคำประพันธ์นี้เป็นยังไง
ตัวได้คำ แปะอะไร ไม่เยี่ยมอะไรวะง่วนทองม่านทอง ง่วนทองอะไรเอ่ย ง่วนทองมันมีที่ไหน น้องเนยไปยืนฉีกน้องก็ น้อง ก็ไม่ใช่
อ่ะเสร็จยัง
น้องเนี่ย
เร็วนะ ใครช้าไม่พอนะคะ
ยัง
เสร็จก็บอกเสร็จ ไม่เสร็จบอกไม่เสร็จ
ไปแล้ว
เร็วๆค่ะ
เอาน้องงูมา
ยังไม่เสร็จครู
ทำไงวะไอเอ็มอา คุณเอลโอ้โห ชื่อคุณ
ด้านหลังเปิดกล้องให้ด้วยค่ะ ไม่เปิดกล้องเลย เอ๊ะชอบปิดกล้องเนี่ย ถ้าเน็ตไม่ดีครูไม่ว่าเนาะ แต่เน็ตดีแล้วไม่เปิดเนี่ย มันจะมีปัญหาแล้วเนี่ย ทำไมไม่ยอมเปิดกล้อง
ก็มา ดูนะ ตูน้อง ดูน้องเลย เอ๊ะถ้าน้องไอ้ใต้ น้องงูก็มันนอน
ว่า
อ่ะคุณค่าด้านวรรณศิลป์ค่ะ บทนี้ให้คุณค่าด้านวรรณศิลป์แบบใดลูก บทประพันธ์นี้ ใครได้ไปหามาบ้าง ตอบสิ ในหนังสือมีไหม บทประพันธ์นี้ให้คุณค่าด้านวรรณศิลป์แบบใด ในหนังสือมีไหม ดูซิ
วาง
หนังสือไม่ดีเลยหลุดไปเลย เป็นยังไงคะคุณค่าด้านวรรณศิลป์ อันนี้ผ่านนะครูลบนะ ลบนะคะ ลบ ไม่ตอบลบแล้ว เดี๋ยวขอเปิดนี้แป๊บหนึ่งนะคะ วรรณคดี มาดูนี่เลย คุณค่านะคะ ด้านอะไรบ้าง มาดูซิ นี่ คุณค่าด้านวรรณศิลป์นักเรียนดูนะคะ เห็นไหมบทความนี้นะคะ มีคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ เอ๊ะทำไมมันชอบไหลล่ะเนี่ย อ่ะคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ แบบใดก็คือมีสัมผัสในเกือบทุกวรรคเลยเห็นไหม คุณค่าด้านวรรณศิลป์คือมีสัมผัสในเกือบทุกวรรคนะคะทำให้จังหวะเนี่ยของการอ่านกลอนไพเราะยิ่งขึ้น เห็นได้จากคำประพันธ์ดังเมื่อกี้เลยนะคะ ทำไมมันเลื่อนหายล่ะ นักเรียนมันจะตัดอ่ะ เดี๋ยวตัดแล้วเข้ามาใหม่นะ